ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟซีทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เนาะ <laughs> คือทุกคนก็เห็นว่าทำไมใส่เสื้อสีดำ คือออนลงงานครึ่งวันนะคะเนาะ เกือบมาไม่ทันเข้างานช่วงบ่ายเนาะ ให้แฟนเอาเสื้อลงไป แฟนก็ไม่เอา ก็เลยได้ใส่เสื้อแฟนไป <laughs> ทุกคนคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเนาะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงคุณหมอบอกว่าให้ย้ายโรงพยาบาลเลย เพราะว่าเรายิ่งใกล้จะคลอด ออนคลอดเดือนนี้เนาะ แล้วออนก็เตรียมของ ตอนนี้คือยังไม่รู้ว่า โอ๊ย มันครบหรือไม่ครบค่ะ ไม่ครบค่ะนะ อันนี้คือเขาก็มีใบมาให้เนาะ นี่เลย อันนี้คือใบมาให้ เขาก็กำหนดคลอดเนาะ เขาก็กำหนดคลอดวันที่ เก้า เดือน เก้า เขาบอกว่าให้เปลี่ยนโรงพยาบาลเลย ถ้าจะไปคลอดที่โรงพยาบาลไหน เพราะว่ากลัว อ่า กลัวเรา ເວົ້າງ່າຍກໍຄືຢ້ານເຮົາແບບວ່າເກີດຫຍັງຂຶ້ນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ ກໍເລີຍ ອອນກໍເລີຍຄິດວ່າ ເອີຍ ອາທິດ ດຽວອາທິດໜ້າອອນຈະໄປโรงพยาบาลที่ออนจะคลอดดีกว่าเนาะ ทุกคนคะ วันนี้มาอัปเดตค่ะทุกคน ทั้งออนแล้วก็ทั้งแฟนเนาะ เตรียมทุกทุกสิ่งทุกอย่าง รอน้องที่จะรอน้องที่จะคลอดแล้วเนาะ คือซื้อนู่นซื้อนี่ โอ้โห ซื้อก็หมดตังค์เยอะเหมือนกันนะเนาะ <laughs> คือเราถามว่าเราซื้อเยอะไหม ก็แบบทยอยซื้ออะ ออนซื้ออาทิตย์ละสองสามอย่างเนาะ เพราะว่าตังค์เราออก อ่า เงินออกทุกอาทิตย์นั่นเอง <laughs> เออ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ซื้อมาแล้วเนาะ อันนี้ที่เช็ดลิ้นของน้อง อันนี้ซื้อมาแล้ว แล้วก็ครีมอาบน้ำ สบู่เหลว แล้วก็สระได้เนาะ อันนี้แบบนี้ อันนี้ซื้อใน ไม่ได้สั่งนะ อันนี้ซื้อในร้านค้าทั่วไปเนาะ แล้วก็ได้ตะกร้ามาค่ะ เพราะว่าจะเอาไปคลอด <laughs> ใหญ่มากเลย ดูดูดู อันนี้คือว่าจะซื้อ ว่าจะไปซื้อในตลาดนะคะ แต่ว่าแฟนบอกว่า อุ้ย สั่งเอาไซส์ส่วนลดดีกว่า ได้มา ร้อยยี่สิบ บาท ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย สิ่งที่ออนต้องการเนาะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าออนซื้ออะไรมาบ้าง เลยเนาะ เราก็ต้องซื้ออันนี้มา เพราะว่าอันนี้มันไม่ดีเนาะ ออนก็ซื้อมาเป็นให้ให้แฟนค่ะ เพราะว่าแฟนเปลี่ยนเป็นเนาะ อันนี้อันนี้เขาเรียกมุ้งลวดเนาะ อันแบบซื้อแบบธรรมดาแหละ แต่ว่าได้อันยาวแฟนก็เปลี่ยน แล้วก็ผ้าผ้าม่าน ซื้ออันใหม่มาค่ะเนาะ ได้ผ้าม่านประมาณสามอัน แล้วก็ซื้อแบบตีนตุ๊กแกมาด้วยไว้ติด เดี๋ยวฝุ่นเข้าค่ะ อ่า ฝั่งนี้ก็ให้ลมเข้าได้ปกติเนาะ ส่วนเสื้อผ้าก็ไม่ต้องห่วงนะ เริ่มจะเต็มแล้ว <laughs> แล้วก็ซื้อที่กันยุงกันฝุ่นเข้าด้วยในหน้าห้อง นี่อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เนาะ ให้แฟนติด ส่วนฝุ่นก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดเดี๋ยววันอาทิตย์เนาะ จะช่วยกันทำกับแฟน แล้วก็ซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาด้วยค่ะเนาะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ เนี่ย ก็ไม่ได้แพงเนาะ ก็ใช้ส่วนลดซื้อสองร้อยกว่าบาท แล้วก็ อ่า ที่ถูพื้น อ่า ที่ถูพื้นเสร็จ อ่า เดี๋ยวออนจะมารีวิว นี่แฟนบอกว่า เดี๋ยวตอนกลางวันจะให้ออนอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เก็บมาได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแฟนจะสั่ง แฟนจะสั่งเตียงมาให้ออนอยู่ ให้ออนอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อน แฟนบอกว่า เดี๋ยวจะซื้อที่กั้นฝุ่นมาด้วย อันนี้ซื้อมา อันนี้อันเล็ก แล้วก็อันนี้อันยาวเนาะ เขาก็วัดอะไรเรียบร้อยแหละ แต่ก็ดีค่ะ ตอนกลางวันมันก็จะไม่ร้อนเนาะ เข้าห้องเรา อยู่ในห้องก็ได้ อยู่ข้างนอกห้องก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ประมาณนี้เลย อันนี้รีวิว อันนี้คือรีวิวให้ดูค่ะ ว่าเตรียมอะไรกันบ้าง อันนั้นก็ได้มาฟรีเนาะ เก็บเอาอยู่ข้างๆ ข้างๆบ้านนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเขาจะสั่งเตียง เตียงเหล็กมาจะให้ออนกับลูกอยู่เนาะ เพราะว่าออนจะอยู่ อยู่ตรงนี้แหละค่ะเนาะ เขาก็ติดตั้ง เขาก็วัดอะไรเรียบร้อย <laughs> เขาบอกว่า เขาที่แรกเขาบอกว่าวัดอันนี้มันเหนื่อยกว่า เหนื่อยกว่าคิด เหนื่อยกว่าทำโปรแกรมอีก <laughs> เขาบอก ออนว่าเออทำไปเถอะเพื่อลูก ออนว่าเนาะ เขาก็ทำอะไรเรียบร้อย เหลือแค่ นี่ไม่รู้เขาซื้อเท่าไหร่เนาะ อาจจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ประมาณสองสามร้อยประมาณเนี้ยค่ะ ได้สองผืน และออนบอกว่าต้องใส่หลังคาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ฝนตกหรือแดดอะไรประมาณนี้เนาะ เขาบอกว่าโอเค เดี๋ยวจะสั่งมาอีกผืนนึงเนาะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ แต่คนในโรงงานเขาก็แนะนำว่าเฮ้ย ข้างๆโรงงานเขาก็ขายนะ เนี่ยจะอยู่แบบนี้เลยค่ะเนาะ ออนก็จะอยู่ตรงนี้กับลูก ตอนกลางวันหรือว่าเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ให้ฝุ่นเข้าเนาะ กันฝุ่นก็เย็นนะคะ อยู่ดาดฟ้าดีที่ว่าเย็นเนี่ย มันก็จะมีลมเย็นๆ <laughs> ก็อะไรกวาดอะไรเรียบร้อยเลย ส่วนต้นไม้ออนก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนเนาะ ต้นไม้ตรงที่ตากผ้า ย้ายมาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือยังไม่แต่ง ไม่ได้ซื้อดินมาใส่ เนี่ย อันนี้ต้นอันเนี้ย เยอะมากเลย เนี่ย ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน เพราะว่าตรงนั้นเดี๋ยวออนจะอยู่ไง <laughs> ออนจะอยู่เนาะ ตรงหน้าห้องของเราดีที่ว่า อ่า หน้าห้องของเรากว้างค่ะ ทุกคนค่ะเนาะ ก็เท่านี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ อยู่ฟรีเนาะทุกคนค่ะเนาะ ก็นี่ค่ะ อ่า ก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ รีวิวให้ดู เหลือแค่อันข้างบนที่จะซื้อมาอีก แล้วก็เตียงเหล็กเนาะที่จะซื้อมา ที่จะซื้อมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ อาบน้ำทีแรกก็อาจจะอาบข้างบน อาบน้ำร้อนกินร้อนก่อนเนาะกับลูกสองคน นี่ก็กันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้า ฝุ่นก็ไม่เข้า อากาศก็ไม่เข้า ออนบอกว่า เขาบอกว่าแบบนี้แหละดี ลูกแบบเขาเด็กอะเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ประมาณนี้แหละค่ะ ออนมารีวิวให้ดูเนาะ เครื่องดูดฝุ่น ที่ถูพื้น ที่อะไรก็หมด ประมาณนี้ ซื้อโน่นซื้อนี่เยอะแยะขึ้นไปเลยค่ะ <laughs> ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเนาะ ก็เราก็ทยอยซื้อเนาะ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละสองสามอย่างเนี่ย เพราะว่าเขาก็คลอดเดือนนี้ เออ เขาก็คลอดเดือนนี้ แล้วก็ต้องดูว่า หรือจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะย้ายไปโรงพยาบาลอื่นที่เราจะไปคลอดด้วย เพื่อความสะดวกสบายด้วยแหละค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะเนาะ คลิปนี้ออนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะ ว่าซื้ออะไรเข้าห้องบ้าง ตอนที่เรายังไม่มีลูกเราก็เออใช้ชีวิตธรรมดาเนาะ แต่พอเราอยู่แล้วเราก็กลัวแบบฝุ่นเยอะ กลัวลูกโน่นนี่นั่นเนาะ สารพัดไปหมดค่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ มีคนแนะนำว่า เอ้ย อย่าเพิ่งซื้อเยอะนะ แต่เราก็เน้นความสะอาดไว้ก่อนนั่นแหละเนาะ เพราะกลัวลูกแบบแพ้ฝุ่น ฝุ่นเยอะอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเด็กกับผู้ใหญ่ภูมิคุ้มกันมันต่างกันเนาะ เราก็เออ ซื้อเท่านี้แหละ เดี๋ยวลูกคลอดมาเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> ก็ประมาณหมดไปประมาณพันกว่าหรือสองพัน หรือทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไรก็ประมาณสามสี่พันมั้ง โดยรวม <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคค่ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี มีคำแนะนำอะไรก็อย่าลืมแนะนำออนด้วยนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่มือไหน อ่า มือใหม่เนาะ เราก็ยังไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องอะไรบ้าง แต่เราก็เออ หาในเน็ตบ้าง หาคนที่แบบคนในโรงงานแนะนำบ้าง เออ ซื้อโน่นซื้อนี่ไว้ไว้อะไรประมาณนี้ เราก็เออ ก็ทำตาม แต่ก็ไม่ได้ทำตามหมด เพราะว่างบเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ โอเคค่ะเนาะ คลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย